ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ เพราะเหรียญเล็กๆที่คุณอาจเคยถือผ่านมือกำลังจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องของเก่าในกระเป๋าของคุณไปตลอดกาล ขอถามคำถามหนึ่งก่อนเริ่มเรื่องจริงถ้าวันนี้คุณเจอเหรียญเก่าอยู่ในลิ้นชักอยู่ในกระปุกออมสิน หรือหล่นอยู่ก้นกระเป๋าคุณจะเอาไปขายที่ไหน และคุณแน่ใจแค่ไหนว่าสถานที่นั้นให้ค่ากับมันอย่างยุติธรรม หลายคนอาจตอบในใจทันทีว่าร้านรับซื้อของเก่าร้านทองตลาดนัด หรือโพสต์ขายออนไลน์ แต่รู้หรือไม่ว่าเหรียญบางเหรียญถ้าเอาไปผิดที่ผิดคนผิดจังหวะมูลค่าที่แท้จริงอาจหายไปมากกว่าครึ่ง และนั่นคือเหตุผลที่คุณควรดูวิดีโอนี้จนจบ วันนี้ผมจะเล่าเรื่องของเหรียญหนึ่งเหรียญที่คนไทยแทบทุกคนเคยเห็นเคยใช้หรืออย่างน้อยก็เคยผ่านตามามันไม่ใช่เหรียญทองไม่ใช่เหรียญเงินไม่ได้ดูหรูหรา และเคยถูกมองว่ามีค่าแค่เศษสตังค์ เหรียญนั้นคือเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ย้อนเวลากลับไปเมื่อกว่า สามสิบ ปีก่อนช่วงเวลานั้นประเทศไทยกำลังเติบโตเศรษฐกิจเริ่มขยับผู้คนใช้เงินเหรียญกันเป็นเรื่องปกติค่า ห้าสิบ สตางค์ในวันนั้นยังซื้อของได้จริงยังมีความหมายในชีวิตประจำวันร้านโชห่วยยังทอนร้านรถเมล์ยังรับเหรียญเล็กๆนี้ จึงถูกผลิตออกมาและหมุนเวียนในระบบอย่างเงียบๆแต่ความเงียบของมันนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้หลายคนมองข้าม เมื่อเวลาผ่านไปเหรียญห้าสิบสตางค์ค่อยๆหายไปจากการใช้งานจริงถูกเก็บถูกลืมถูกปะปนอยู่กับเหรียญอื่นในกระปุกที่ไม่มีใครเปิดมานานหลายปีบางคนเอาไปชั่งกิโลขายบางคนโยนทิ้งเพราะคิดว่าไม่มีค่า แต่ในโลกของนักสะสมเหรียญไม่ได้มีค่าแค่ตัวเลขที่ปั๊มอยู่บนหน้าเหรียญ มันมีเรื่องของปีผลิตจำนวนที่ออกมาสภาพความสมบูรณ์ความหายาก และที่สำคัญที่สุดคือความต้องการของตลาดเหรียญห้าสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นหนึ่งในเหรียญที่นักสะสมพูดถึงกันมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เพราะมันอยู่ในจุดกึ่งกลางระหว่างเหรียญที่คนเคยใช้จริง กับเหรียญที่เริ่มหายไปจากชีวิตประจำวัน สำหรับคนอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หรือ หกสิบ ปีเหรียญแบบนี้ ไม่ใช่ของแปลกมันคือความทรงจำเป็นภาพของกระเป๋ากางเกงนักเรียนเป็นเงินทอนจากร้านขายของชำเป็นเสียงเหรียญกระทบกันในกระปุกออมสินตอนเด็ก และนั่นทำให้เหรียญนี้ไม่ได้มีแค่คุณค่าทางตัวเงิน แต่มีคุณค่าทางอารมณ์ซึ่งเป็นสิ่งที่นักสะสมยอมจ่ายแพง แต่ไม่ได้หมายความว่าเหรียญทุกเหรียญจะมีค่าเท่ากัน ตรงนี้สำคัญมากและหลายคนพลาด เหรียญห้าสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่ผ่านการใช้งานหนักมีรอยขีดข่วนสึกลายเลือนอาจแทบไม่มีมูลค่าในตลาดนักสะสม แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ถูกเก็บดีไม่ผ่านการใช้งานผิวเดิมคมชัดรายละเอียดครบนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งโดยสิ้นเชิง มีคนจำนวนไม่น้อยที่ค้นเจอเหรียญแบบนี้ ในบ้านของพ่อแม่ปู่ย่า ตายายบางเหรียญถูกห่อกระดาษบางเหรียญใส่ซองบางเหรียญอยู่ในกล่องไม้เก่าๆที่ไม่มีใครเปิดมานานหลายสิบปีคำถามคือเมื่อคุณเจอเหรียญแบบนี้คุณรู้ได้อย่างไรว่ามันควรขายหรือควรเก็บและควรขายให้ใคร นี่คือจุดที่หลายคนเสียโอกาส เพราะการขายเหรียญไม่ใช่แค่การเอาไปแลกเงิน แต่คือการเจรจามูลค่าระหว่างคนที่รู้กับคนที่ยังไม่รู้ บางร้านอาจมองมันเป็นแค่โลหะบางคนอาจมองเป็นของเก่าไม่มีราคา แต่ในอีกมุมหนึ่งมีคนที่กำลังตามหาเหรียญแบบเดียวกันนี้อย่างจริงจัง และยิ่งคุณรู้เรื่องของเหรียญมากเท่าไรคุณยิ่งมีอำนาจในการตัดสินใจมากขึ้น ในช่วงครึ่งหลังของวิดีโอนี้ ผมจะพาคุณไปดูว่าเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แบบไหนที่นักสะสมต้องการจริงวิธีดูสภาพแบบง่ายๆสำหรับคนทั่วไป และที่สำคัญที่สุดผมจะบอกคุณว่าเหรียญเล็กๆที่หลายคนเคยมองข้ามสามารถมีมูลค่าที่ทำให้คุณต้องคิดใหม่ทั้งระบบได้อย่างไร แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นผมอยากให้คุณลองคิดตาม ถ้าวันนี้คุณมีเหรียญเก่าอยู่ในบ้านคุณจะเลือกขายมันเร็วๆเพื่อเงินก้อนเล็กๆหรือคุณจะใช้เวลาเรียนรู้มันอีกนิดเพื่อโอกาสที่ใหญ่กว่ามาก และถ้าคุณไม่เคยขายเหรียญมาก่อนคุณเคยถามตัวเองไหมว่าสถานที่ที่คุณคิดจะขายเขารู้ค่าของมันจริงๆหรือเขารู้แค่ว่าจะซื้อถูกแค่ไหน ก่อนจะไปถึงตัวเลขที่หลายคนรอผมอยากให้คุณตั้งสติฟังช่วงนี้ให้ดีเพราะนี่คือส่วนที่แยกคนที่ได้ราคาออกจากคนที่เสียโอกาสเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ไม่ได้ถูกมองด้วยสายตาเดียวกันจากทุกคนคนทั่วไปเห็นเป็นเหรียญเล็กเก่าแต่คนที่สะสมเห็นมันเป็นชิ้นส่วนของประวัติศาสตร์การเงินไทยเป็นช่วงรอยต่อของระบบเหรียญเป็นยุคที่การผลิตยังไม่เน้นปริมาณแบบปัจจุบัน และยังมีความแตกต่างด้านคุณภาพอย่างชัดเจน สิ่งแรกที่นักสะสมดูคือผิวของเหรียญผิวเดิม ต้องยังอยู่ไม่หม่นไม่ดำไม่ถูกขัดจนเสียรายละเอียดลายต้องคมตัวอักษรต้องชัดแม้จะผ่านกาลเวลาแต่ต้องดูแล้วรู้สึกว่าเหรียญยังมีชีวิตสิ่งที่สองคือความสมดุลของเหรียญเหรียญที่ดีจะไม่บิดไม่เบี้ยวไม่บางผิดปกติขอบต้องเรียบตามมาตรฐานของยุคนั้น และไม่มีร่องรอยการซ่อมหรือดัดแปลง สิ่งที่สามคือความรู้สึกเมื่อถืออยู่ในมือนักสะสมจำนวนมากบอกเหมือนกันว่าเหรียญแท้ที่สภาพดีจะให้ความรู้สึกแน่นหนักแน่นไม่หลอกตา และไม่ต้องใช้เครื่องมือก็พอแยกออกจากเหรียญที่ผ่านการใช้งานหนักได้แต่ถึงอย่างนั้นต่อให้คุณมีเหรียญสวยแค่ไหนถ้าคุณไม่รู้ว่าจะนำมันไปอยู่ตรงไหนมูลค่าก็อาจไม่เกิดนี่คือจุดที่คำถามต้นคลิปกลับมาอีกครั้ง ถ้าคุณจะขายเหรียญคุณจะขายที่ไหน การขายเหรียญไม่ใช่การรีบขายแต่คือการเลือกคนฟังเรื่องของมันคนที่เข้าใจว่าทำไมเหรียญนี้ถึงไม่เหมือนเหรียญอื่นและคนที่พร้อมจ่ายเพื่อคุณค่านั้น หลายคนพลาดเพราะเอาเหรียญสะสมไปขายในที่ที่รับซื้อแบบเหมารวมมองแค่โลหะมองแค่น้ำหนักมองแค่กำไรเร็วแต่ไม่ได้มองความหายากไม่ได้มองปีไม่ได้มองสภาพในทางกลับกันคนที่ได้ราคาดีมักเป็นคนที่อดทนศึกษา และไม่รีบตัดสินใจพวกเขารู้ว่าเหรียญบางเหรียญไม่ได้มีไว้ขายให้คนแรกที่ยื่นเงินมาแต่มีไว้รอคนที่เห็นค่าของมันจริงๆและตรงนี้ผมอยากพูดกับผู้ชมที่อายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ปีขึ้นไปโดยเฉพาะคุณคือคนรุ่นที่ผ่านช่วงเวลาที่เหรียญแบบนี้ มีตัวตนจริงในชีวิตคุณไม่จำเป็นต้องรีบคุณมีประสบการณ์คุณมีเรื่องเล่า และเหรียญในมือคุณอาจเป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่ไม่มีโอกาสได้สัมผัสอีกแล้ว เหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ในสภาพที่นักสะสมต้องการไม่ได้มีให้เห็นบ่อยเหมือนในอดีตทุกปีจำนวนมันลดลงไม่ได้เพิ่มขึ้น และเมื่อความต้องการยังคงอยู่มูลค่าก็มีแต่จะขยับ หลายคนที่เคยขายไปเร็วเกินไปกลับมานั่งเสียดายภายหลังเมื่อรู้ว่าของที่เคยคิดว่าไม่มีค่าแท้จริงแล้วสามารถเปลี่ยนเป็นเงินก้อนที่มีความหมายได้ และตอนนี้เรามาถึงช่วงที่หลายคนรอ ผมอยากให้คุณนึกภาพเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ที่สภาพสมบูรณ์ผิวเดิมลายคมไม่ผ่านการใช้งานอยู่ในมือของนักสะสมที่ตามหาเหรียญแบบนี้มานาน เหรียญเล็กๆที่ครั้งหนึ่งเคยซื้อขนมไม่ได้แม้แต่ชิ้นเดียว เหรียญที่เคยถูกมองข้ามถูกลืมถูกโยนรวมกับเหรียญอื่น วันนี้เหรียญแบบนั้นสามารถมีมูลค่าสูงถึง เก้าหมื่นแปดพันหกร้อย บาท ใช่ครับคุณฟังไม่ผิดเกือบ หนึ่งแสน บาทจากเหรียญที่หลายคนเคยใช้จ่ายโดยไม่คิดอะไร แต่มูลค่านี้ไม่ได้เกิดจากความบังเอิญมันเกิดจากสภาพความหายากเวลา และความเข้าใจของคนที่ถือมันอยู่ และนี่คือเหตุผลที่ผมอยากให้คุณดูวิดีโอนี้จนจบ เพราะบางทีเหรียญที่เปลี่ยนชีวิตคุณอาจไม่ใช่เหรียญทองไม่ใช่ธนบัตรเก่า แต่เป็นเหรียญเล็กๆที่นอนเงียบอยู่ในบ้านของคุณมานานหลายสิบปี ก่อนปิดคลิปผมอยากฝากคำถามเดิมให้คุณคิดอีกครั้ง ถ้าวันนี้คุณเจอเหรียญเก่าคุณจะรีบขายมันให้ใครสักคน หรือคุณจะเลือกขายมันให้คนที่เห็นค่าของมันจริงๆ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ เพราะยังมีเหรียญอีกหลายเหรียญที่คนไทยถืออยู่โดยไม่รู้ว่ามันมีค่าแค่ไหน และถ้าคุณมีเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อยู่ลองหยิบมันขึ้นมาดูอีกครั้งบางทีสิ่งเล็กๆ ในมือคุณอาจไม่เล็กอย่างที่คุณเคยคิด ขอบคุณที่ดูจนจบแล้วพบกันในวิดีโอหน้าครับ